ไอ้เจ้าโมเดลตัวนี้เนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นของคลิปนี้เลย เริ่มจากวันก่อนนู้นที่ไปซื้อสีมาแล้วเขาก็แถมโมเดลมาด้วย ก็เลยลองประกอบดูเล่นๆนะกะว่าแบบเออดูตัวอย่างแล้วมันก็สวยดี คิดว่าน่าจะ paint สนุกเพราะว่าแบบมันจะมีสีเงินตัดกับสีทอง รู้สึกตัวอีกทีก็ทารองพื้นแล้วพอลองทาสีทองดูเท่านั้นแหละโอ้โห มันสวยขึ้นเยอะเลย ก็เลยเริ่มจริงจังขึ้นเรื่อยๆ อยากลองดูว่าแบบเออถ้าเรา paint แบบเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ เป็นคนชอบ paint ตามตัวอย่างอยู่แล้ว ซึ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้ตามตัวอย่างเป๊ะๆ เพราะบางมุมเราก็มองไม่เห็นว่าเขา paint ยังไงเหมือนกัน แต่บอกเลยว่ามันเพลินมากอ่ะ มันเป็นแนวแบบเกราะสะท้อนแสง สีเงินสีทองตัดกันไปตัดกันมา แล้วก็ยังมีสีน้ำเงินที่เพิ่มความโดดเด่นขึ้นมาอีก นี่รู้สึกตัวอีกทีก็ paint จนจะเสร็จแล้วเนี่ย ตอนแรกกะจะประกอบเล่นเฉยๆนะเนี่ย พอนั่ง paint ไป paint มาทำเสร็จซะงั้น บอกเลยว่าไอ้แคมเปญซื้อสี่ห้ากระปุกแถมโมเดลของคุณเนี่ย ไม่ว่าใครจะเป็นคนคิดแคมเปญนี้มา บอกเลยว่าคุณทำสำเร็จ
เราก็ได้มาแล้ว
หนักไหม
เหตุเกิดจากที่ได้ของแถมมาวันนั้น
อืม
นำมาสู่วันนี้ดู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  Warhammer Age of Sigmar
ขอลังนะ
สวยยันลังอ่ะ
เอาไปเก็บคอลเลกชันมาร์ทไรเดอร์ผม
เราได้มือหนึ่งมาในราคามือสองดูยังไม่แกะซีลเลย ได้มาแบบมือหนึ่ง เราจะมาแกะซีลด้วยกันตรงนี้เดี๋ยวนะต้องค่อยๆกรีดช้าๆ
เขาจะเก็บกล่องเหรอ
เก็บมาเลยกล่องอะว่าดูว่าเราสูญเสียไปแค่ไหนแล้วระวังอันนี้นะ
แต่กล่องก็สวยดี
เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่ว่าคนทำคลิปเปิดกล่องพวกนี้เยอะไปแล้ว เรามาทำทีหลังเขาเป็นปี ฟังเสียงเปิดไปด้วยกัน โอ้
ขอ
เดี๋ยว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 มันเป็นสุญญากาศ บอกว่ายังไม่ได้แกะจริงๆ เห็นไหม อันนี้เขาเอาไว้เป็นอันนี้เป็นแผ่นรอง ไม่ให้มัน เนี่ยโอ้ ไม่นะ
ไว้
เป็นรอยหมดแล้ว จะเอามาเป็นโปสเตอร์ซะหน่อย เป็นรองอย่างสวย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
อืมรอดี
เดี๋ยวมาติดเป็นโปสเตอร์ นี่ก็จะเป็น
ไปยับไปแล้ว
เหมือนเหมือนหลายๆช่องอันนี้พวก ของ
ที่ตั้ง
ที่เป็นฐานเป็นเด็ด นี้ก็จะเป็นหนูกล้าม ใช่ไหม
โอ้ยสวัสดีผมมิกกี้เมาส์
โอ้มิกกี้เมาส์ นี่เป็นกองทัพมิกกี้เมาส์
โอ้ย
นี่ไม่ใช่มิกกี้เมาส์นี่อ๋อนี่มันมิกกี้เมาส์แต่นี่เป็น Stormcast Eternal
กาเบียวอัตคิว
อุ้ยเราจะทำยังไงให้มันไม่เป็นรอยดี เราสามารถนับได้ไหมว่ามันครบเปล่า โอ้นี่ไง
อะไร
เป็น หนูแบบว่าเป็นตัวแม่ทัพหนู
ก็อตมิกกี้เมาส์เหรอ
มีฐาน มีฐานแบบเป็นก๊อต เป็นก๊อตมิกกี้เมาส์
Super Ultimate God
โอ้ chainmail รายละเอียดสวยงามมาก
เกาะ chainmail ใน Minecraft
chainmail อย่างสวย อันนี้เป็นน่าจะเป็นปืนใหญ่ของหนู เดี๋ยวดูสี
อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ เขาเสพเองนะ
เสพอะไร
Warhammer เขาเสพเองนะ ผมไม่เกี่ยวนะ
ใช่คิดไม่เกี่ยว
โปเกมอนอ่ะ อันนี้ อันนี้ผม อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าผมผิดแต่ ผมไม่เกี่ยวนะ
อันนี้พ่อนำเข้าเอง
ดีไม่ดีพ่ออาจจะป้ายยาผมด้วยซ้ำมันดูเท่ดี
เนาะมาแบบแบบแฟนตาซีเท่ดีนะ
ก็เท่ดี
เผลอๆเรา มาเล่นแบบแฟนตาซีดีไหม
เห็นด้วยนะ
นี่เป็นแบบ terrain อันนี้จะเป็นฉากของประกอบฉาก
เห็นแล้วซีดเลย
เท่ไหม
มี
โคตรเท
มีเท่พีเสรีภาพด้วย
นี่มีมีกระดิ่งมีอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
เบล
มีมีโครงกระดูกที่กำลังโดนตรึงอยู่ด้วย โอ้โห
นี่ไหนโครงกระดูก
อย่างตึง โครงกระดูกอย่างตึง นี่ไงโครงกระดูกอย่างตึงเนี่ยตึงจริงๆ
ตึงแบบ literally ตึง
ตึงแบบฉันโดนตรึงช่วยด้วย ช่วยฉันก่อน
literally ตึง
อะไรอ่ะ เอาไปก่อน
ผล
อันนี้มี มีอันที่หักด้วยอ่ะ ไม่รู้หักมาจากไหนอันเนี้ย โอ้นี่ไงเราเจอแล้วอันที่หัก
เจออะไร
มันน่าจะหักจากอันนี้ เปล่านะ
จะไปต่อได้เหรอ
แต่ว่าอันนี้มันมันเป็น terrain เฉยๆ
ไม่เป็นไร
ไม่รู้มันมาจากอันนี้หรือเปล่า เนี่ย เนี่ยอันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คกัน
อืม ดูอันนี้ก่อน
ต่อกัน โอ้อันนี้ก็จะเป็นแผ่นรอง โอ้ แผ่นรองพังอีกแล้ว แต่ว่าแผ่นรองมีไว้รอง
ก็ต้องพังอยู่แล้ว
ก็ต้องพังธรรมดา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือเบสใหญ่
เบสใหญ่
มีเบสใหญ่แยกมาด้วย
เบสที่เขา
ทำไมมันไม่อยู่ในห่อ
เบสที่เขาเล่นกับกีตาร์เหรอ
ไม่ใช่เบสนั้น แยกมาก่อน เดี๋ยวหาย
ถามว่าทำไมไม่อยู่ในห่อเหรอ
นี่ก็จะเป็น โค้ด
The Slaughter at Hellground ส่วนนี้เราจะแกะไหม
แกะอยู่แล้ว
มันคืออะไร
นี่ก็จะเป็น
กล่องดูพรีเมียมจัง
ดูดูแพงมาก เท่มาก
แต่พ่อซื้อมาไม่แพง
ใช่ อันนี้เราจะแกะไหม เราก็ต้องแกะสิ ไม่อยากแกะสติกเกอร์ ตัดไปเลย โอ้ เข้าไหมเนี่ยเข้าเข้าตัวกระดาษไหมเนี่ย
อ๋อ
ดูแล้วดูเหมือนจะเข้า
มันไม่เข้าเลย โอ้
ไหนดูซิ
มันไม่เข้า อ๋อเข้า
โอ้นี่ก็จะเป็นแผ่นการ์ด ที่เอาไว้เล่น นี่ก็จะมีการ์ดแบบ การ์ดคำสั่งอะไรต่างๆเดี๋ยวตอนเราเล่นเราก็รู้เองอันนี้ก็จะเป็นแผ่นรายละเอียดของโมเดลต่างๆหรือเปล่านะ
โอ้ my god
เยอะมาก นี่ก็จะเป็น ตัวหนังสือ หนัง พวกนี้น่าจะมีคนเปิดไปเยอะแล้วเราก็ คร่าวๆอันนี้เป็น ตัวบอร์ด รู้ไหมไว้ทำอะไร
เล่น
ใช่ ตัวบอร์ดมันใหญ่มากเลยนะดูสิ
โอ้ ใหญ่ดี
มันพับออกมาได้ ใหญ่มาก ไม่กล้าเปิดแรงเดี๋ยวเดี๋ยวมันขาด โอ้น่าจะวางโต๊ะนี้ได้นะ ตอนเราเล่นกันเราวางบนโต๊ะนี้แล้วเล่นกันไหม เห็นว่าพอไหม
แต่พ่อมีของบนโต๊ะนี้เต็มเลยนะ
ก็เดี๋ยวเราเคลียร์ไง หรือจะเอาโต๊ะโต๊ะใหม่ๆใช่
เพื่อเล่น Warhammer อย่างเดียวเลยเหรอ
นี่ฮะ
ทุ่มเทจัง
ทุ่มเทอยู่แล้ว นี่ตอนเก็บไงก็ต้องเอาออกเนี่ย
ทำไมถึงชอบ Warhammer เนี่ย
เพราะว่ามันก็ชอบ paint อันดับแรกเลย อันดับที่สองคือ paint ไอสิ่งที่เรา paint อะเราเอามาเล่นได้ด้วย เฮ้ยมันดี มัน paint แล้วมันแบบมัน
ก็ get
มันทำอะไรได้มากกว่าเอามามอง
ก็ get แหละ
เก็ตไหม
get แหละ
เก็บอยู่ นี่เก็บไปก่อน อืมออกเก็บเหมือนเดิมด้วยดูสิ อืม
เขาก็ทำดีอยู่นะบล็อก
ดีเลยเพราะว่า
ดีอยู่
สวยเลยแหละ
สวยดี
นี่จะเป็นหนังสือแน่ๆ หนังสือกติกาการเล่นแล้วก็เป็นพวก นิยาย
โอ้
หนาไหม
เขาให้นิยายมาด้วยเหรอ
เป็นอาจจะเป็นแบบประมาณ ไม่ได้อาจจะไม่ได้เต็มเรื่องอันนี้อันนี้ลอกได้อันนี้ลอกได้
เอาไหม
นึกมาหนึ่งขอใช้สมาธิ ค่อยๆดึงออก ดึง โอ้ แล้วตอนเก็บมันจะได้เอามาแปะได้ โอ้ เป็นหนังสือนะอันนี้ หนังสือเป็นปกแบบแบบเดียวกับที่อยู่หน้ากล่อง อันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะอ่านแล้วค่อยออกมา เดี๋ยวตอนเก็บเข้าไปมันจะยาก
พ่อทำคอนเทนต์อ่านนิทานให้คนดูฟังสิแล้วก็อ่านอันเนี้ยคลิปประมาณสามสี่ชั่วโมง
มันน่าจะไม่สามารถอ่านทั้งหมดได้ น่าจะต้องสรุปให้เขาอะ กินสรุปให้พ่อได้ไหมล่ะ
ไม่ทำทำเป็นคลิปโจ๊กไงแบบ
อืม
พ่อ แบบ วันนี้นะครับ พวกเราจะมาเล่น Warhammer กันแล้วในคลิปก็เป็นคลิปพ่ออ่านนิทานเนี่ย
โอ้ก็น่าสนใจ
มัน มันจะเป็นอะไรที่ตลกมากเลยนะ
ลองดูไหมล่ะ เราจะไปเล่น
ผม
Warhammer กัน แล้วพ่อก็อ่านนิทานให้คินฟังเนี่ยเหรอ อ่านอ่านนิยาย Warhammer ให้คินฟัง
ใช่แล้วผมแล้วผมก็นอน
นอนหลับฝันดีเลย
พอแบบแบบ
หลับฝันดีเลยไหม
จะตายแล้วอะ <laughs> จะตายแล้วอะ
ไม่ดีเหรอ จะได้นึกถึงตอนเด็กๆ ตอนที่ฟังนิทานก่อนนอนดีไหม อยากฟังนิทานก่อนนอนไหม ฮะ ทำไมทำได้อย่างนั้น ทำหน้าเหมือนไม่อยากฟัง ทั้งๆที่อยากฟังแท้ๆ และเราก็กำลังจะเก็บทุกอย่างเข้าไปให้เหมือนเดิม นะ เรามีแต่ เราเคยเห็นแต่รีวิวที่แบบว่าเขาเปิดกล่องกันใช่ไหม
ใช่
เรายังไม่มีรีวิวที่ใส่ทุกอย่างกลับเข้าไปเหมือนเดิม เราจะใส่ทุกอย่างกลับเข้าไปเหมือนเดิมได้ยังไง
อืมพ่อหาทางออกแล้ว
กินมาดูซิว่า กินชอบ กินรู้สึกยังไงกับกับไอ้อันนี้ กินชอบไหม รู้สึกว่าจะจะเล่นได้ไหม
ผมว่านะ ผมว่านะ
อืม
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องลองเล่นดูก่อนว่ายังไง
อืม รู้แค่ว่ากาแช็กผมคุ้มกว่า
แต่พอข้องใจมากเลย พอข้องใจไอ้ไอ้แท่งนั้นมากเลยอะ
ปล่อยมันไปเถอะ
เนี่ยมันมันจะต้องหลุดมาจากอะไรสักอย่างแน่เลย
ก็อันนั้นไงที่มันเป็นอันนั้นอะที่พ่อเห็นว่ามันหลุดลุ่ยอะ
อะไร มันมีทุกอันเลยนะ เนี่ย อันนี้ก็มี อ๋อ อันนี้หรือเปล่า
อ๋อ
มันเป็นอันนี้แน่เลยเนี่ย
อืมพ่อค่อยไปหาเอา
นี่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 อันนี้ นี่มันมันน่าจะเป็นอันนี้ อันที่แบบเอาไว้ เอาไว้แบบรักษาระยะของ ของแผ่นสองแผ่นออกจากกัน ก็หลักๆแล้วเราก็จะมา เปิดให้ดูกันประมาณนี้ว่า ทั้งหมดทั้งมวลมันมีอะไรบ้าง แล้วมันคุ้มไหม กับกล่องนี้ ส่วนตัวคือคุ้ม คุ้มแล้ว เพราะว่าเราซื้อมาแบบในราคาที่ถูกกว่าตลาดมาก
แต่ถ้าซื้อราคาเต็มล่ะ
ๆ หืม
ถ้าซื้อราคาเต็มล่ะ
คือราคาเต็มก็จะแพงกว่าที่พ่อซื้อมาประมาณ
แต่เพราะว่าถึงซื้อราคาเต็ม
ประมาณสามพัน
ถึงซื้อราคาเต็มมันจะคุ้มไหม
ซื้อราคาเต็มก็ กล่องนี้ถึงซื้อราคาเต็มก็คุ้มเพราะว่าของโดยรวมในกล่องนี้มันจะถูก เอ้ยมันจะแพง มันจะแพงกว่าราคาที่เขาขาย
แล้วราคาเต็มเท่าไหร่
นะ
ราคาเต็มเท่าไหร่
ปิดคลิปกันเลย
ไม่ราคาเต็มเท่าไหร่
เราปิดเราพูดปิดคลิปกันดีกว่าเร็วคิน
เฮ้ย เฮ้ย
ดู
เฮ้ย
Age of Sigmar คินอยากเล่นยัง
น่าสนใจ
หืม
น่าสนใจ
แต่เราน่าจะได้เล่นอันนั้นก่อนเพราะว่ามันจะเสร็จก่อนอันต่อมาก็เป็นไอตัว สองสีนั้น แล้วเราก็ค่อยมาเล่นอันนี้เพราะว่าอันนี้น่าจะเพ้นเสร็จทีหลังเลย
เพราะว่าพ่อ priority อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพราะพ่อพ่อมาอันหลัง
ลืมเอาอันนี้เข้าไป
ไว้ โละออกหมดเลย <laughs>